ฆ่าตัวนี้หมายถึงให้ฆ่ามัน ไม่ใช่ฆ่าให้ตายนะ คือให้ฆ่ามัน มันเป็นรูปเป็นนามฆ่าพ่อฆ่าแม่ ไม่ใช่ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่จริงๆเอาไปด่าไปฟันนั่นไม่ใช่ อ๋อให้ฆ่ามัน แต่ไม่ให้ฆ่ามัน ก็ไป เป็นเที่ยงกันแหละไม่ได้รู้จังกันแหละ ภาษาบาลีมันแปลว่าเป็นเที่ยงไปจะให้ฆ่ามัน ให้ฆ่าพ่อฆ่าแม่นะแม่คือแต่อวิชชาพ่อคือตัณหา คืออย่าให้ฆ่ามัน อย่าให้มันมีผลต่อร่างกาย เขาเรียกฆ่าพ่อฆ่าแม่นะฆ่าอวิชชานะ อันนี้ก็ยึดคำสอน